มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมสาวถ้ำพีจีนั่นเองนะคะเจอกันตลอดเลยกับช่อง สวยพาสวยวีโซกนะจ๊ะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมสาวถ้ำคู่อกคู่ใจเกมลูกรักนะคะกับ bet ลูกรัก60 บาทอีกแล้วนะพกมา20,000กันไปเลย บอกมอกมันสักคำหนึ่งนะมาลุยเลยละกันนะไม่พูดมากเจ็บคอเด้อไปเลยลุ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 ยแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะอยากจะบอกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ นะจ๊ะทุกคนโอเคลุยเลยแล้วกันนะเทอร์โบ auto ไปเลย80 ครั้งกับ bet ลูกรักนะคะ bet 60นะ bet 60ไม่เคยทำให้ผิดหวัง จริงๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เนี่ย ลบหลู่ลบเหล่ออะไรล่าสุดอะขาดทุนมาแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย <coughs> โอ้ย <coughs> sorry bro โอ้ยเจงแถวเดียวอะไรวะเนี่ย scatter มาล่อหน้าล่อตาอีกแล้วนะจ๊ะ ดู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 เธอทำ เฮ้ย6 แถวไปดิยักษ์เขียวลูกแม่ ยักษ์เขียวลูกแม่ scatter นี่มาเกะกะจริงๆเลยอ่ะ เจอไปเจอไป โอเคมาได้อยู่เว้ย รอบนี้น่าจะบ้งนะคะ60ก็ยังเป็น bet ลูกรักอยู่นะตอนนี้นะคะเพราะยังขาดทุนไม่เยอะเนาะ ถ้าขาดทุนเยอะกว่านี้ขออนุญาตไล่ออก แต่สาวทำนี่อยากชอบเลยเกมนี้เลิศๆปังๆ โอ้โหคิวแถวเดียว เฮ้ยตัวแพงว่ะ เอ้ย สุดจัดประหลัดบอกเจอตัวแพงไปดอกเดียว500เลยค่ะพี่น้อง6 แถว 1,600ก็บอกแล้วว่ามันเป็นเบ็ดลูกรักเบ็ดลูกรักไงเจอไปดีคูณ6แล้วนะคะ ไปต่อไปต่ออีก34ครั้งนะคะ Everybody แต่ scatter ยังไม่เข้าเลยสักตัวหนึ่ง อุ้ย มา3ตัวว่ะ ทรงมันเริ่มมา เธอมาหลอกให้รักแล้วเธอก็ไปโอ้โห6แถวไปเลย6แถวไปเลย6แถวไปเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ไม่น่ามาปะนั่นไงดอกว่าแล้ว เย็ดเค บ่เป็นใดเด้ตอนนี้ยังบ่ขาดทุนเด้ แต่เบ็ด60รอบนี้ไม่หนักเลยแต่ไม่หนักขออีก80ครั้งล่าสุดท้าย80สุดท้าย80สุดท้ายและท้ายสุด scatter ไปเลย1แตก1 J มาแล้วว่ะ โอ้ โหวายมาขนาดนี้เสียดายนะถ้าเอช่องเนี้ยไม่อยู่นะเอช่องนี้ไม่อยู่นะมึง 10มา โอเคยักษ์เขียวลูกรักมาทวงบัลลังก์10ไปดี5แถวไปเลย เกือบดีเกือบดี เบ็ด60ลูกรักฉันเล่นคืนละแต่จริงๆตอนแรกมันก็ได้กำไรนะ แต่ว่าดันทุลังจะเล่นต่อไงนี่แหละ ผลของการกระทำโอ้ เจ คิวขา คิวไม่มาเนาะ scatter ก็ไม่มาเลยว่ะ คูณ5ละคูณ5ไม่มานะ เอนี่มันจะมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยยังไง ขาดทุนมา 2,000 แล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยดูสิมันรู้ว่าเราได้ใช่ป่ะมันก็จะแบบ เริ่มแดกเราไง เอ นี่มาเกะกะจริงๆว่ะ หลายรอบละ ขอทุนคืนก็ได้วะ ยิ่งเล่นยิ่งเสีย80ครั้งสุดท้ายนี่ก็พอแล้วนะทุกคนนะ ขาดทุนก็ขาดทุนนะไม่เอาแล้ว หัวจะปวด โอเค scatter มา3ตัวอีกแล้วอ่ะ เออว่ะ เจอยักษ์แดงเข้าไปอ่ะ300เลยดอกเดียว ไม่อ่ะทนไม่ไหวละขอซื้อเลยแล้วกัน มันไม่มาเลยอ่ะ 3,000 นะทุกคน มาดูกัน แตกตัวถูกนะคะแต่ว่าได้ตัวคูณมันก็โอเคนะดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ แต่มันก็ถูกไปไหมบางที ได้ตัวถูกๆว่ะ เฮ้อวายมาผิดช่องไปหน่อย ครั้งที่6ของเรานะ แรงมากนะ แรงมากนะหลังๆมาแรงมากนะ นี่ฉันซื้อมา 3,000 นะจ๊ะไม่ใช่300เด้อแจกหน่อยก็ได้ไหม หนักมากเป็นการซื้อที่หนักมากพอ พักก่อนสาวถ้ำแกจากกับฉัน ห่างกันสักพัก พอเลยค่ะทุกคนพอเลยไปดีกว่านะคะงุนหงิดอารมณ์ไม่ดีแล้วบายบาย